หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวเองแม่งด้อยค่า อาจจะรู้สึกว่ากูเนี่ยไม่สามารถซื้อรถอย่างอื่นได้แล้ว แต่นั่นเป็นเรื่องโกหก สามารถซื้อได้ถ้าคุณมีเอกสารครบ ถ้าคุณมีรายได้ที่ชัดเจนก็คือว่าคุณมีเอกสารที่เขาต้องการเนี่ยเขาจัดให้คุณได้แน่ ใครที่คิดว่าอาชีพตัวเองเป็นไปไม่ได้เนี่ยแม่งโกหกเว้ยเขาขี้เกียจจะทำให้พวกคุณมากกว่า เพราะเขามีเวลาเลือกลูกค้าไง แต่พวกเราแม่งดันไม่เลือก เพราะพวกเราแม่งระห่ำพวกเราแม่งบ้า ถ้าพูดตรงๆนะ พวกเราหิวเงินก็เลย เอาแม่งหมดให้ลูกค้าผ่านให้ได้นะครับ ไปที่ไหนไม่ผ่านเนี่ยคุณมาหาผมเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนว่าเราเป็นแบบ คล้ายๆว่าไงอะ เป็นตัวสำรองวะ เชี่ยเอ้ยแม่ง สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner เป็นตัว V ปี 2008 เกียร์ออโต้บวกเกียร์ 4 เครื่องดีเซลด้วยนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะ งงว่า เฮ้ยทำไมต้องบอกเครื่องดีเซล เพราะบางครั้งเนี่ยผมเอาเบนซินมาขาย ซึ่งราคาจะถูกกว่า แต่นี้เครื่องดีเซลออโต้บวกขับ 4 ไปดูสภาพกันเลย ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน กระจังหน้าโครเมียมอย่างเงาวิ้งโลโก้อยู่ครบ ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่ต้องขัดอีกแล้ว แล้วก็คันนี้พิเศษชุดแต่ง TRD 1 ชุด ซึ่งติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูสภาพด้านข้างกันต่อ ล้อสเปคเดิมๆเลยนะฮะก็คือใครที่อยากจะไปเปลี่ยนล้อก็ไปเปลี่ยนเอาแต่เราเนี่ยพยายามเซ็ตช่วงล่าง แล้วก็หาอะไรเดิมๆมาใส่แต่ล้อเนี่ยมาอย่างนี้เลยลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยมาสักนิดเดียวนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเอาเอง อันนี้คุณเห็นอยู่แล้วว่าสีขาวนะครับซึ่งเป็นสีที่นิยมมากนะแล้วก็ราคาเนี่ยจะแพงกว่าสีปกติโอเค มีบันไดมาให้แล้วก็แหลกหลังคาเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะฮะทั้ง2ด้าน แล้วก็ตรงนี้ครบไม่มีแตกหักทรงโป่งทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยไม่มีเบียดเลย เราไปกันที่ข้างหลังกันนะครับก็ปีกของ TRD นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะของ TRD นะครับมีให้หมดเลยไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งไม่มีน้ำขัง ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็โลโก้อยู่ครบหมด ขอให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับไม่มีรอยชนมาเลยนะรอยอาร์คต่างๆยังอยู่ครบหมดทั้ง2ด้านคันนี้เนี่ยไม่ได้จูนเครื่องมาหรือว่าไม่ได้ทำซิ่งมานะครับอันนี้สภาพเดิมๆเลยเป็นรถที่คนมีครอบครัวใช้นะครับออกต่างจังหวัดบ้างแต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เบาะเนี่ยแถวที่3มีให้อยู่คุณจะต้องสังเกตอย่างหนึ่งบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเจอรถที่เบาะเนี่ยแขวนได้จริงมีเบาะครบแต่ความจริงเนี่ยพอใช้งานจริงแม่งใช้ไม่ได้เดี๋ยวคันนี้เนี่ยเราจะมาแกะดูว่าใช้ยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะดูรอบคันเสร็จแล้วก็จะไปด้านในกันโอเคแล้วก็มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วติดใช้งานได้ปกติคุณไม่ต้องไปเซตอีกแล้วนะครับโอเคมาดูด้านข้างกันต่อนะด้านข้างเนี่ยทรงโป่งเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักสภาพดีทรงยังสวยอยู่ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ นะฮะไม่มีหักก็มีกระจกเนี่ยอันนี้เนี่ยลูกค้าติดมาเพิ่มเป็นไลฟ์สไตล์เป็นความต้องการของเขานะครับก็คือของจากศูนย์เนี่ยไม่มีลูกค้าไปติดมาแต่ก็ยังเงาวิ้งอยู่นะครับอันนี้คือเครื่อง 3,000 ดีเซลโอเคกระจกตรงนี้ก็ยังมีให้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เรามาดูเบาะกัน 2 ด้านนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสภาพเนี่ยปีกไม่มีล้ม สภาพไม่มีขาดเลย สภาพดีใหม่เอี่ยมนะฮะไม่ได้พ่นมาเลยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยคันนี้ดูดีมาก หัวเกียร์ไม่มีขาดเลย ตรงนี้เนี่ยลูกค้าซื้อมาหุ้มใหม่เอง พวกนี้ลูกค้าก็หุ้มใหม่เองเหมือนกัน อันเนี้ยที่จุดบุหรี่อยู่ให้ด้านหนึ่งนะฮะอีกด้านไม่มีจอเนี่ยเป็นจอแบบใหม่จอ iPad นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าเปลี่ยนมาช่องแอร์ทั้ง 4 ช่องแม่งไม่มีแตกหักเลยแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้ตรงนี้ที่วางแขนสภาพแม่งโคตรดี เปิดมาเนี่ยข้างในก็ยังสะอาดอยู่ไม่มีแตกหักเบรกมือเนี่ยจับไปเนี่ยหนังยังไม่หลุดตามมาเลยโซนตรงนี้ผมให้เยี่ยมเลยนะแล้วก็มาดูคอนโซลหน้ากันนะครับคอนโซลหน้าสภาพดีไม่มีแตกสีไม่มีซีดอาจจะมีตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาลูบทำไมบ่อยๆนะทำให้เหงื่อใครเนี่ยกัดสีถลอกนะฮะนี่ที่ใส่แก้วนะครับลิ้นชักยังใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ที่ใส่แก้วอยู่ครบหมดมาดูข้างบนกันโอเคนะสภาพดีสะอาดไม่มีขาดกระจกไม่มีแตกแล้วก็ไฟติดอันนี้ที่ใส่แว่นจับไปเนี่ยหนังยังอยู่ครบยังไม่หมดอายุถ้าหมดอายุสังเกตยังไงลูบมาเนี่ยมันจะต้องเหนียวติดมือแล้วมันใช้งานไม่ได้ถ้าคุณใส่แว่นไปแม่งเขอะเลยแต่อันนี้คุณยังใช้ได้นะฮะปิดไป ดู ด้านบนสภาพสวยมากก็อันนี้ติดเสริมขึ้นมานะครับไม่ใช่ของเดิมนะเชิงบันไดสภาพพลาสติกสภาพสวยไม่มีแตกหักแผงประตูด้านนู้นเนี่ยกริบมากดูดิแสดงว่าเขาใช้งานรักษามากไม่มีที่ติเลยริ้วรอยอะไรไม่มีเลยลำโพงเนี่ยขี้ฝุ่นแดงๆเนี่ยไม่มีเลยใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วทำไมผมถึงรู้ว่ารถคันนี้สะอาดจริงไม่ได้เกิดจากการตกแต่งอย่างหนักของทีมงานเราเพราะว่าพี่หนุ่ยแขนหักช่วง Fortuner เข้ามาเหลือแต่เด็กๆเพิ่งมีประสบการณ์ในการแต่งรถถ้าเกิดสมมุติรถเขอะมาหนักเนี่ยแต่งสวยขนาดนี้เป็นไปไม่ได้รถคันนี้แม่งโคตรสะอาดมาดูด้านนี้กันลำโพงไม่ทะลุหนังไม่มีขาดโซนตรงนี้สภาพดีเคปล่าสวยลำโพงไม่ทะลุไม่มีฝุ่นริ้วรอยอะไรแม่งไม่มีเลยเชิงบันไดแม่งไม่มีอะไรเลยนะฮะสภาพแม่งดีมากโอเคเดี๋ยวเราย้ายไปด้านหลังกันต่อ สภาพด้านหลังเนี่ยสะอาดมากสะอาดสุดๆไปเลยรอยขีดข่วนรอยขาดอะไรไม่มีพรมเนี่ยสภาพเดิมๆสเปคเดิมๆของโตโยต้ายังมีให้ตรงนี้ไม่ห้อยไม่ห้อยแล้วเปิดมาดูดิโอเคอันนี้ที่ใส่แก้วน้ำก็ยังใช้งานได้ ใหม่คลิปขอไปดูฝั่งนู้นหน่อยแผงประตูเนี่ยโทนสียังสวยนะฮะแต่ว่ารอยขีดข่วนด้านนี้อาจจะเยอะหน่อยเช่นรอยนี้ประมาณเล็บไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจะมีรอยเล็บตรงนี้ลำโพงไม่ทะลุตรงนี้สภาพดีสภาพดีจะมีรอยนี่1 2 3เป็นรอยเล็บนิดๆหน่อยๆแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยแล้วมาดูกันต่อตรงนี้สภาพดีมากด้านนี้ก็เหมือนกันลำโพงไม่ทะลุด้านนี้แทบจะเหมือน3ด้านนู้นเลยไม่มีตำหนิอะไรเลยเพดานโซนด้านหลังก็ยังสวยเหมือนเดิมนะต่อไปเราไปเปิดเบาะแถวที่3กันดู รู้ไหมว่าคันนี้เป็นโฉมแรกแต่ก็ยังขายดีอยู่แล้วก็เป็นรถที่มีคนตั้งกระทู้พันทิปเยอะมาก ดาบรู้ใช่ไหม เยอะมากนะครับ เยอะแบบ
กระทู้ชมใช่ไหม
กระทูด่า นะครับ กระทูด่าเยอะมากแต่ก็ยังขายดีนะครับแต่คุณไม่ต้องห่วงไฟหน้าไฟท้ายคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าผมติดมาให้ไอ้บ้าเอ้ยแม่งใช้งานได้หมดนะครับใช้ได้หมดคุณไม่ต้องกังวลแล้วว่าคุณซื้อไปเนี่ยไม่มีไฟแถมไม่มีบ้าอะไรอย่างนั้นนะครับโอเคโหดับสวยมากยอมรับอย่างหนึ่งคือฝ่ายช่างของเราเนี่ยอาจจะย้อมแมวไม่เก่งแต่ว่าโอ้โหชงแล้วได้สะอาดคือเราพวกเราย้อมแมวไม่เก่งอะดับแต่ทำรถได้สะอาดมาก คือผมยอมรับทีมงานผมจริงๆว่ะน้อง แม่งเอ้ยเฮ้ยดับดูสะอาดมากอะ คือ ติดอย่างเดียวนะเว้ย ย้อมแมวไม่เก่ง แค่ทำรถสะอาดมากใช่ปะ เราจะถึง 40,000 กันไหม
เป็นไม่ได้พี่
เป็นไปได้ใช่ไหม
เป็นไม่ได้
อย่างแรกเนี่ย อันนี้คือที่แขวนนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่าสภาพจะสวยแค่ไหน ภายในโอเคเลยนะสภาพไม่มีขาดเลยสภาพดีสวยมากมีแอร์หลังให้แล้วสภาพแอร์เนี่ยดูดียังดีอยู่เลยตรงนี้ที่ใส่แก้วนะปรับแอร์หลังได้จากตรงนี้โดยที่คุณแม่งไม่ต้องแคร์ไอ้คนขับที่คุณแม่งมีปัญหาด้วยรอยขีดข่วนตรงนี้มีผมไม่อยากจะบอกว่าไม่มีอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมผมเบื่อที่ผมจะพูดแค่ 2-3 นาทีแล้วขายรถได้เชื่อแม่งง่ายเกินแม่งง่ายเกินไปฝั่งนี้อาจจะมีตรงนี้แต่ฝั่งนู้นเนี่ยแม่งไม่มีตำหนิอึ๊บโอเค ก็ใช้ได้ครับนั่ง2คนได้เลยนะฮะนั่ง2คนได้ก็อาจจะกลางๆหน่อยความสบายแล้วถ้าเกิดผมปรับอย่างนี้มา ปึ๊บ ก็ ความอ้วนกับความสูงระดับผมเนี่ยก็พอนั่งได้ไปต่างจังหวัดได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนได้นะครับแต่ถ้าจะให้สบายต้องอย่างนี้ ต้องประมาณนี้มีหมอนอย่างเงี้ย นอนไปแม่งเลยนะอย่างเงี้ยสบายมากโอเคผมมีอะไรจะบอกคันนี้ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทแต่ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะข้อดีคือข้อที่เป็นนิสัยเสียก็คือคุณแม่งดันไม่ต้องใช้เงินอะในการออกรถคันนี้คือถ้าพูดภาษาที่หลายบริษัทใหญ่ๆไม่ชอบก็คือแม่งฟรีดาวเอางี้คุณมีเงินดาวมา 5,000 หรือ 10,000 เนี่ยเขาก็เอาหมดถ้าคุณแม่งเครดิตกลางๆถึงเครดิตดีต่อให้คุณเป็นอาชีพยังไงเนี่ยเขาไม่แคร์เว้ยเพราะอะไรป่ะเพราะดีพนรัตน์บังคับให้เขาไม่แคร์นี่โคตรเก๋าเว้ยดับเข้าใจว่าน้อง นี่คือเครื่อง 3,000 ดีเซลที่ลงน้ำยามาเรียบร้อยแล้วแต่มือใหม่ลงแบบไม่เนียนอะแต่ว่าพอน้ำยาลอกออกมาคุณเห็นปะฝามันจะไม่ดำเมี่ยมนี่ครับนี่คือตัวอย่างที่ดีของเต็นท์เรานะครับการที่ให้เด็กลงน้ำยาไม่เนียนเนี่ยสักพักมันจะขึ้นขาวๆแต่ข้อดีคืออะไรวะคือฝาแม่งไม่แตกหักรอยอาร์คอะไรชัดเจนมากแผ่นเพจมอกนะครับคานหน้าสภาพสวยกิฟเลยนะครับเป๊ะเลยใครที่ไม่พอใจกับการทำความสะอาดของฝ่ายช่างเนี่ยคุณสามารถบอกเราได้ว่าช่วยเก็บงานให้ใหม่ได้ไหมเพราะอันนี้เราบังคับไม่ให้เขาทำเองเพราะต้องการให้พวกคุณเห็นว่านี่คือสภาพเดิมๆก่อนที่พวกผมเนี่ยจะสปาจะแต่งตัวจะคลีนจะทำทุกอย่างยกเว้นย้อมแมว สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 397,000 บาท ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาท จัดได้เต็ม 397 ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวก็ได้ ถ้าคุณเครดิตกลางๆถึงดี แต่ถ้าเครดิตเสียติดแบ็คลิสต์นะครับ หรือว่าคืนรถ เอาจริงก็ไม่อยากจะให้ความหวังหรอก แต่โทรหาคุณอมรรัตน์เผื่อแกมีทางช่วยเพราะแกเซียนเรื่องพวกนี้ 0813142568 เคอมรรัตน์นะครับ ลองถามแกว่าผมอย่างนี้อย่างนี้มีสิทธิ์จะซื้อรถได้ไหม แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ นอกจากคุณมีลูกมีญาติมีเพื่อนที่จะซื้อแทนให้เนี่ย คุณก็โทรหาเขา แล้วก็สนใจรถคันนี้โทรมาเลย 0815198985 พี่พันดีพนรัตน์ 1999 อยากลองขับเหรอมาเลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีทีอย่าลืมพาช่างพาเพื่อนพาคนรู้ใจมาถ้าคุณไม่สบายใจเพราะเราแม่งคนแปลกหน้ากันอยู่แล้ว เราไม่ได้มีปัญหาอะไรมาลองขับได้ เพราะเรามั่นใจว่ารถเราแม่งโคตรดี สุดท้ายนี้อยากให้คุณลองด้วยนะ ไม่ใช่ให้คนที่มาด้วยลองอย่างเดียว อยากให้คุณลองขับเองด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าชอบแบบไหน ตามใจตัวเองหน่อย ใครที่รู้สึกว่าเงินเดือนเนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่ผ่อนได้ มีภาระเยอะใส่หัวไปเดี๋ยวมึงมาเอานะครับรอก่อนหรือเอาคันที่ถูกกว่านั้นทำใจซะแล้วรอก่อน หรือว่าไปหาอาชีพเสริมให้สามารถผ่อนคันนี้ต่อได้ นั่นแหละจะเป็นอะไรที่โคตร safe ที่สุด แต่ถ้าคุณยังดื้อดึงที่จะทำเนี่ย motherfucking shit คุณซวยแน่ในอนาคต ถ้าคุณโดนยึดมา คุณจะไม่สามารถกู้เงินไปทำธุรกิจอะไรได้อีกแล้ว แล้วแม่งไม่มีการปราณีแล้วนะครับ แบงก์ตอนนี้ไม่มีการปราณีบ้าอะไรทั้งสิ้น ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก เดี๋ยวเจอกันเว้ยสวัสดีครับ ถ้าคุณไปที่ไหนเนี่ยเขาไม่ผ่านเขาดูแลคุณไม่ดีเนี่ย คุณกลับมาหาผม กลับมาหาไอ้หน้าหมาคนนี้ ที่แม่งแคร์คุณทุกอย่าง แต่คุณแม่งยันโคมอุ้ย เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว คือเรื่องเนี้ยถึงพี่พันธุ์ไม่ได้ อย่าถึงฝ่ายตกแต่ง คือคนทำเปื้อนไม่ใช่ลูกค้าด้วย แต่ดันเป็นผมกับดาฟนะครับ เราเหมารวมนะครับ
ผมกับดาฟนะ
ใช่ผมกับดาฟทำ โอเค นั่นแหละก็ถ้าใครจัดไม่ผ่านเนี่ย มาหาเราเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกระโปรงดูกันดีกว่า